พูดถึงโปรเจกต์นี้ก่อน
เจค่ะวันนี้
ครับผม
มีโอกาสมาร่วมพากย์เสียงด้วย
ครับผมก็ ภาพยนตร์เรื่อง Jujutsu Kaisen Zero นะครับผมก็อันนี้เป็นงานแรกที่ผมได้มีโอกาสมาพากย์เสียงให้ตัวละครในเรื่องครับผมก็ดีมากๆครับ
อืม
จริงๆเรา
ตื่นเต้น
เออ
เป็นแฟนตัวยงของมังงะเรื่องนี้ไหมคะอะไรเงี้ย
จริงๆผมเพิ่งดูจบไปครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ตามอ่านที่แบบเป็นเล่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
การมารับเสียงในการพากย์เสียงนี่มันกดดันหรือยากหรือง่ายกับสำหรับเราคะ
ก็กดดันแล้วก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราเองก็ไม่มีประสบการณ์นะครับผมแล้วก็แฟนๆที่รอติดตามเรื่องนี้ก็เยอะมากเลยเราก็มีความกดดันอะไรอย่างเงี้ย
ได้เรียนรู้จากใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีพี่ไบร์ทเนี่ยนะครับที่เป็นนักพากย์มืออาชีพเขาก็คอยควบคุมแล้วก็คอยสอนเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้งานแบบค่อนข้างราบรื่นครับผม
ค่ะ แต่ Twitter Hashtag ล่าสุดก็กลับมาอีกทีนึงว่าอยากให้คืนอาชีพนักพากย์ให้แบบอาชีพของนักพากย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผมก็คือจริงๆผมก็เห็นด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แต่เรารับงานเรา
เออแล้วยังไงอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันคือมันเป็นโอกาสด้วยแล้วเราอยากจะลองด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องของการสนับสนุนคืนอาชีพให้นักพากย์ผมก็สนับสนุนอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะอย่างตัวอินุมากิเองเนี่ยแต่ละเป็นตัวละครที่พูดน้อยมากอะค่ะ
ครับผม ครับผม
พอพูดแต่ละทีมันต้องใช้พลังมากๆอย่างนี้เราต้องแบบฝึกเสียงยังไงไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีวิธีการในการพากย์ที่แบบให้เสียงมันเข้ากับ character อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอย่างตัวอินุมากิเนี่ยคือ
อืม
พอเขาไม่ได้พูดเป็นคำปกติแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องสอดแทรก meaning เข้าไปในคำพูดของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เราก็เคยทำสิ่งเหล่านี้ในการแสดงมาอยู่แล้วก็คือการใช้
อืม
inner message อะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยได้ครับช่วยได้เยอะมาก
ค่ะ แล้ว ค่ะอย่างแฟนๆบางคนก็แบบว่าทวิตข้อความเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะอยากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ครับผม จริงๆด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกของผมอะนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เลยถ้าสมมติว่าใครที่ได้ชมพากย์ไทยแล้วมีคำติชมอะไรก็ผมก็ยินดีรับหมดเลยครับจะได้แบบผมจะได้พัฒนาตัวเองด้วย
อืม อืมส่วนตัวเราเองได้ฟังผลงานของตัวเองยังคะ
ยังเลย
เออแสดงว่าก็ลุ้นด้วยกันเหมือนกันวันนี้
ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือเช็ค feedback จากพี่ไบร์ทแล้วก็พี่ๆทีมบริหารแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคดี
เออ
แต่ก็เชื่อแน่ว่าสนุกแน่นอน
มันก็เหมือนเป็น
สนุกแน่นอนตัวเรื่องสนุกมากครับ
อ่
ใช่
มันเป็นทั้งโอกาสและทั้งพัฒนาทักษะตัวเองอะ
า
ใช่ใช่ครับ
เออจริงมันไม่นอยเนาะแบบถ้าสมมติในอนาคตมันเกิดโดนดราม่าขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะนอยแบบ
กลัวไหม
เออ
อ่า
ไม่หรอก มันถือว่าอรรถรสของหนัง
ก็ ก็อาจ
ช่วยมาก
จะนอยครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออ เออ
ถ้ามันไม่ดีจริงๆเราก็ยอมรับคำติชมอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่อย่างน้อยก็ชวนมาดูกันหน่อยอ่ะชวนมา
ใช่ครับขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาดู Jujutsu Kaisen Zero นะครับผมก็ฉายวันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับสนุกมากครับ
อืม อืม
เรื่องของ
อาจเจเจเมื่อเดือนที่แล้ว
เกาหลี
ครับผม
เออเห็นว่าไปเที่ยวเกาหลีมาอันนี้เป็น plan อะไรไงฮะ
อ๋อใช่ เดือนที่แล้วไปเที่ยวเกาหลี
ไปเกาหลี
ไป
แผนงานเปล่า
ที่เธอไปกับตั้นเหิงอ่ะ
คือ อ๋อครับคือผมอะไปถ่ายเป็นรายการเหมือนเรียลิตี้ครับผมที่เกาหลีใช่ครับ
อ่า
มันบอกได้ปะเนี่ย
ของเกาหลีครับจริงๆก็ได้ครับมันชื่อรายการว่า TripMate Who Are You ครับผมซึ่ง จะเป็นเหมือนใช้ host เป็นศิลปินเกาหลีแล้วก็ชวนเป็นแขกรับเชิญแต่ละประเทศไปอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีเวียดนามมี ไทยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นตัวแทนของไทยไปเที่ยว
อืม
ค่ะแล้วเขาเลือกเราไงคะ select เพราะว่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็ติดต่อมาอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
ก็คู่กันกับต้าเหนิง
ไม่ผมคนเดียวครับใช่ตอนตั้งแต่ไปเที่ยว
คนเดียว
เราได้เที่ยวบ้างไหมคะ
จะได้ชมเมื่อไหร่คะ
น่าจะเร็วๆนี้ครับเพราะว่าใน IG Official ของรายการ TripMate อ่ะเขาก็เริ่มโปรโมทแล้วลงรูปโปรโมทแล้ว
อืม
โอกาสเป็นไงคะมันแบบว่ามันกว้างมากขึ้นไหมคะในการทำงานไปถึงแบบต่างประเทศแล้ว
ผมว่ามันผมโชคดีมากกว่าครับแล้วก็แบบมันโอกาสมันเข้ามาในจังหวะที่เราพร้อมที่จะรับมันพอดีอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าผมโชคดี
อืม อืม อืมยัง
ปกติเรามีฐานแฟนคลับที่เป็นคนเกาหลีอยู่แล้วป่ะคะเจ
ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจครับ
<laughs> เออยังพอทำงานที่นู่นต้องมีแบบพูดภาษาเกาหลีหรืออย่างงี้ด้วยไหมคะ
ก็ไม่คือด้วยความที่ คอนเซปต์รายการนี้มันเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเหมือนเอา ศิลปินหรือว่านักแสดงต่างชาติไปเที่ยวที่เกาหลีใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ก็จะมีคนที่เป็นล่ามคอยประกบเราด้วยแล้วก็คนที่เป็น host ให้เราอ่ะเขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเราอะไรเงี้ยตลอดการถ่ายทำผมก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีใช้
อืม
Google Translate บ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆเจเจก็เหมือนคนเกาหลีเหมือนกันนะ
อะไรนะ
เจเจเหมือนคนเกาหลีเอา
เหมือนโอป้าอยู่นะเออ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
เออ
ค่ะ
เออ
ไม่เบาเลย
อ่าล่าสุดค่ะคุณ
กับไปดูแลมาร์คต้วนมาเหมือนได้มีโอกาสไปเจอกันยังไงบ้างคะ
ครับผม จริงๆแล้วถ้าเกี่ยวกับ พี่มาร์คตัวเนี่ยก็คือผมเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับผมที่แบบเหมือนคอยดูแลแล้วก็คอยจัดแจงให้ทีมของ
อืม
DNA อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือคนดูแลหลักก็คือ 4NOLOGUE แหละแต่ว่าเราอ่ะมีหน้าที่ในการ
อืม
support อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวพี่วูดเองอ่ะเขามีหน้าที่ในการดูแลเรื่องคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ จะไม่ได้มีคนที่แบบว่า เหมือนเข้าไปดูแลเขาอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็คือจะมีทีม
อืม
4NOLOGUE ประกบเขาหนึ่งคนแล้วก็ผมกับหนึ่งก็จะคอย support อีกที
อืมอืม
เราดูแลในตรงจุดไหนยังไงบ้างคะ ขออนุญาตถาม
ผมมันเยอะมันเยอะ detail มันเยอะมากครับใช่ครับ
เออ เออแต่ส่วนมากก็คือเป็นการแบบพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ดูแลความเรียบร้อยแหละครับส่วนใหญ่
อืมอืมเขาดู enjoy กับแบบบ้านเราแบบ
ใช่ใช่ใช่
สนุกสนานไหมเออ
ก็สนุกพวกเขาว่าดูสนุกสนานดีครับเพราะว่าแบบหมายถึงว่าตัวผมกับหนึ่งต้าเหนิงเองก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาเลยเพราะว่าต้องการให้ความเป็นส่วนตัวเขาให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่า
แนะนำอะไรยังไงไปบ้างคะเกี่ยวกับเมืองไทย
จริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างตัวพี่มาร์คหรือว่าตัวทีมของเขาก็มาประเทศไทยค่อนข้างบ่อยครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
จะมีโอกาสได้แบบมาร่วมงานกันอีกไหมหรือว่า
แต่อ่ะ
อ่า
เขาจะมาอีกไหมเอ่ย
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
เออแต่มันอืมอ่ะ
อย่างความรู้สึกเราล่ะคะแบบว่าจากเราก็แบบมีโอกาสได้ไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับผม มันก็ไม่ คือผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกไงแต่ว่าณจุดที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็ทำให้มันทุกอย่างมัน
อืม
flow มากที่สุดอะไรเงี้ยถ้าถามเรื่องความรู้สึกผมก็ไม่รู้จะตอบ
อืมอืมอืม
อืม
แบบก่อนกลับก็เหมือนมี moment แบบน่ารักน่ารักมีกอดกัน say hi อะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ก็ ด้วยความที่เรารับหน้าที่ดูแลแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปส่งเขาที่สนามบินด้วย
เออ เออ
ก็ดีใจแล้วก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาสได้ไปที่LA ก็คงแบบไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าใช่
ทุกวันนี้ยังมีติดต่อกันไหมฮะมีแบบ say hello
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อก็คือส่งแล้วก็จบ
ใช่ครับ
เออ
ไม่มีการแบบส่ง message หรือว่าไม่มีการอะไร
อ่าก็เป็นทำหน้าที่ในแค่ในไทย
ใช่ ใช่ใช่
โอเค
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 ขอบคุณครับ
ค่ะ เพิ่งเจอ
เธอไม่กล้าตอบอะไรเยอะแล้วกดกลัว
อ่าเดี๋ยวใครอ่ะไม่เอาแล้วมั้ย
เพิ่งเจอมาครั้ง
กลัวกลัว